ไอ้ไปนัง
เรื่องให้มีซัดกับซัดเด้อ
กูว่าสด
ไม้ไก่
มึงจะไปซ้อมที่ล่ะ
หมวกกันน็อก
เออ
นี่เด้
จะฝ่าสวัสดีเขาอยู่ข้างเลย
เอาเอา
เอาพี่เลี้ยงลงจาก
เอามึงจะมาเลยอ่ะมึงฆ่าจะ
เปิดเบาะขึ้นดิหรอล็อกสบอ
รถเนี่ยมันหรอก
สีไหลนมสีไหลเร็ว
เดี๋ยวบักลวงลวงบังมึงไง
เป็นห่วงเกียนอยู่
เบิ่งตะกล่อง
ยังอยู่หาละเป็ก บอกนะเด้อบอกนะบอกนะบอกนะ
บอก
อย่าเหยียบตีนอย่าเหยียบตีน
มันแตกแห้งแต่ได้ยังมัน
สามโอ้ชุด
จง
นับนับนะ
นับนับเนี่ย
สอดเป็ดมาหน่อย
เออไม่ต้องเลยสามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวนี้
โอ้ยพี่บอลโชคดี
ไป ไป
โอ้ยลองสองหนึ่งไป
ลอยมาอยู่ครับลอยมาอยู่
ย่อย
ย่อยสิโลกขึ้นยังไงโลกยังสั่น
สิว่าขึ้นเร็วก็ลงอ่ะบ่ลงเร็วก็ขึ้นบ่
เรื่องไหนเนาะ
สิว่าลงเร็วก็ขึ้นบ่
ถนนบ่นั่นถนนบ่นั่น
บ่มีเบรกเลย
เปิดนะจ๊ะ
เอาว่ามีเบรกเลยครับเบรก
ไฟบ่เปิดแล้วจ้ะมีเบรกไหมมีเบรกไหม
บ่มีเบรกเลย
เรียบร้อย
กลางถนนเลย
กินเต็มกูเลยกินเต็ม
นี่ยัง
หาทิพย์ลงเนี่ย
ไม่รู้อย่างนี้